เฮ้ย เดี๋ยวก่อนก่ะ
เดี๋ยว
เซาะกิ๋นข้าวอ่ะ กิ๋นข้าวบ่
ไป กิ๋นข้าวไข่เจียวว่ะ
กิ๋นข้าวอย่างอ๋อ ไข่เจียว
เออ
ไข่เจียวทรงเครื่อง
เออ ไป
ไป มาแหมแล้วเนาะ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เอามาเลือก เห็ดเข็มทอง ผักชี
มะเขือเทศ
ปูอัด ไปใส่มันหนักเนอะ
ใส่แห้งหนัก
เหมือนกั๋น อันนี้เหมือนกั๋นชุด เอานี่พริกตวย เอา ครับผม เอา แล้วนั่นเฮียยังไม่ใช่
ครับ กำลังเลือกอยู่ครับ
อ๋อ เลือก เอา ใส่
ครับ
ครับผม ของคิงใส่แคบหมูด้วยบ่
ไม่ได้เอาสองฟองเลยเนาะ
เห็ดเข็มทองเอา ฟองเดียว ใส่พริกด้วยเนาะ มึงคิงใส่พริกก่อ
บ่ใส่
บ่ใส่แล้วแต่คิง น่าจะใส่
อุ้ย
ครับผม วันนี้ก็มาแหมแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ก็มาอุดหนุนอ้ายเปิ้ล
ครับ
ครับ ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากเฮามาวันนั้น 2 วันเนาะ
แม่น
ฝนตก
แม่น
ตี้นัดกั๋นไว้
เออ
พอดีอ้ายเปิ้นบ่มา ฝนเปิ้นตกเนาะ บ่าเดี่ยวนี้เตรียมกระทะมาแล้วนะครับ
โดยเฉพาะเลย
เออ ลุงชัยลง ลงนะครับ ลุงชัยลงก็ว่าใหญ่ เปิ้นหื้อลง เอา
ขี้เงียบมาลูก
เอา
มันเหนือเอี้ยอะ
ผมน่าจะฟังผิด บ่ได้ลงไหมครับอ้าย หื้อทอด
หื้อทอด
อ๋อ บ่ได้ลงครับผม หื้อคุณทอดของคุณเองเนาะ ไปจัดการโชว์ครับ วันนี้ลุงชัยจะมาโชว์ฝีมือนะครับ การเจียวไข่นะครับ ครับผม อันนี้ของผมอะ อันนี้เป็น
ของผมคิง
อะหยัง
ของคิง
ของคิง
ห้ามมาใส่พริก
ก็ห้ามใส่พริก
ก็ของคิงห้ามนี่ปุ้น
อ๋อ
อันนี้ของคิงใส่พริก
เอา ฮาจะทอดก่อน
เออ ทอดแหละ
เข้ามาใกล้ๆ แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
คิงซวามผ่อน้ำมันกำฮ้อนก็ว่าบ่ฮ้อนฮะ ให้เดี๋ยวเอาไข่ลง
โอ้ มันตึงฮ้อน
คิงซวามผ่อก่อนเลยอะ อันนั้นของคิงอะ คิงมาเพ่ไปเติกเปิ้น เปิ้นจะขาย ไข่จะเอาลงก่อน
คิงแน่ลงก่อน
ให้ลงก่อนละ ครับผม
ไข่เจียวหมูสับครับ
โอ้ ลูกค้ามาเต็มเลยครับผม นี่การทอดมันต้องเอียงไปเอียงมาเถอะครับ
ไข่เจียวทรงเครื่องครับ ครับ ไข่สองฟองเท่านั้นเนาะ ครับ
โอ้ หอมเนี่ย เดี๋ยวให้อย่าโจดละเฮ้ย ฝีมือครับ
อันนี้สูตรพิเศษนะครับ
แก๊สไปเนอะ ไปขี่แก๊สไปเนอะ เอาละเนอะ เอาละเนอะ จะจ่อมละเนอะ แล้ว เอ้ย โอ้ ก่อนผู้จะเอามาจ้วยเนอะไอ้เนอะ
ครับ
เอาผู้เอามาอยู่นี่เลย อันนี้เดี๋ยวนั่งกินหลังรถปะ
เอาจิ๊นมาตัวน่ะ มาลาบตัวน่ะ เมินแล้ว
เออ เสมอแล้ว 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 ไม่
ไก่นี่โก
โอเค เอามา ยอม เออ จะกินยังเสยผมอยู่จริงวะ แหม นี่ ห่วงรอล้ำเหลือแล้วป่ะ ดูหน้าตาครับ อย่าลืมนะครับ FC ทุกท่านนะครับ มาแวะนะครับ กินกันได้ครับ รอบดึกนะครับ รอบดึก เปิ้นขายจนถึงตี 2 นะครับ เนี่ยครับ ขายจนถึงตี 2 เครื่องปรุงเราหยิบเองทุกอย่างครับ ใส่อย่างชอบอย่างใส่ครับ บ่ชอบบ่ต้องใส่ หรือว่าท่านจะทอดเองก็ได้ เปิ้นหื้อทอดเองครับผม
อร่อยมากครับ
ลุงไทยบ่ปากบ่จ๋าก็หิวเนอะ ครับ อิ่มหรือยัง
อิ่ม
ครับ จ่ายเฉพาะค่าข้าวเนอะ ค่าข้าวไข่เจียว น้ำฟรีนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมว่า ครับผม
ครับ
ครับผม 140 บาท ขอบคุณครับ ไป น้ำบ่คิดเงิน
ครับผม น้ำฟรี
ครับผม น้ำฟรีไหมครับ
ครับผม น้ำฟรี
เดี๋ยวผมจะเอาไข่มาแลกน้ำคุณเนาะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ครับผม ไปจัดการ ไปเอาไข่มาครับ คิงจะยกไข่ได้ก่อ ยกไข่แป๊ก่อไปเดี๋ยวนี้
บ่แป๊
บ่แป๊
เออ
ไล่ใหญ่
มันห้าแผงวันห้ายกบ่แป๊
เออ มา
ก็เดี๋ยวห้าเปิ้นเลิกเต้า ความหมดอะ
เออ เป็นกำลังใจกับปอ มันบ่จ้วยยกเลยผู้ชายอะ คิงมันบ่จ้วยหายกอะ ให้กับว่าหาหนัก จ้วยยกแหละ ให้กับหนักเหมือนกันเหรอ
อ่ะ เนี่ยหาจ้วยยก
อ๋อ ปอจ้วยยกสองแก่น ครับผม ครับ ครับผม ครับ เอามาแลกน้ำ ขอบพระคุณครับ
เอาความแน่
เออ
บ่ได้กินกันสักคน
โอเคครับผม วันนี้ผมนะครับ และทีมงานน้องๆ นะครับ
ครับ
ก็มีของมีไข่นะครับ เล็กๆ น้อยๆ มามอบหื้ออ้ายกับปี้นะครับ
โอ้ย ขอบคุณจ๊าดนักนะครับ
ครับผม ขอบพระคุณครับ เดี๋ยววันหลังนะครับ ถ้าผมได้ผ่านมา ถ้ามีโอกาสผมก็จะมาแวะหานะครับ มาเยี่ยม มาแอ่วหาตลอด
ครับ
นะครับ
เจิญได้ตลอดเลยครับ
ครับ
ครับ
ลำ ชอบ ผมชอบกิ๋นอยู่แล้วไข่เจียว แต่ทำตี้บ้านมันบ่ลำ
ตี้บ้านบ่ลำ
บ่ลำ นี่อ้ายหยังก่อ
อ้ายเน็ตครับ
อ้ายเน็ต อ้ายหยังก่อ อ้ายหยังก่อ
แม็ก
แม็ก ฟังใหม่ จื้ออ้ายหยังก่อครับ
อ้ายเน็ตครับ
จื้อหยังก่อ
เน็ต
อู้เปิ้นก่ะ อ้ายเน็ต ขอหื้อขายของขายอย่างดีๆ บอกเปิ้น อวยพรเปิ้นก่ะ
ขอขายของดีๆ นะครับ
ครับ
ขายของครับ
ครับ
ขอหื้อฮิมาก๊าขึ้นเนาะ
ขอหื้อร่ำรวยนะครับ
ครับ
ร่ำรวยขอ
ครับ
อวยพรนะครับ
ครับ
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 ผมเขาก็บ่มีหยังนัก จะมาแอ่วหาเน่อ
ครับ
ครับ
ขอขอบพระคุณครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ